สวัสดีครับอยู่กับเรานะครับ CFM สุพรรณนะครับหรือเรา S&S Thailand นะครับวันนี้นะครับก็ได้รับภารกิจมอบหมายจากลูกค้าหนึ่งลำนะครับนี่ คันนี้นะครับ 2015 นะครับ twin cam นะครับคันนี้มาไกลจากอุตรดิตถ์เลยนะครับ คันนี้นะครับเป็น twin cam 103 นะครับ ปี 2015 รถคันนี้นะครับใส่ cam มาแล้วนะครับ รถคันนี้เขาใส่ cam มาแล้วก็เป็น S&S เหมือนกันชุดใหญ่เหมือนกันที่ใส่มานะครับแต่พอพ้นปี 25 เนี่ย เข้าปี 26 เขาก็อยากจะแรงเพิ่ม ปีใหม่ก็อยากจะแรงเหมือนเพื่อนๆบ้างอะไรเงี้ยครับก็วันนี้มาใส่ชุดใหญ่นี่ครับนี้ ก็ได้ทำการหรือทุกคนอาจจะเห็นว่ารถไม่มีเครื่องแล้วเพราะอะไร วันนี้ชุดใหญ่ครับ วันนี้นะครับลูกค้าได้ทำการมาอัพเครื่องกับเรานะครับ นี่ S&S นะครับ คันนี้นะครับลูกค้าใส่เป็น 110 นะครับเสื้อลูก 110 นะครับนี่ในชุดก็จะมีเสื้อลูกนะครับ เสื้อลูกแล้วก็พวกประเก็นนะครับแล้วก็จะมีสิ่งที่เบิกเพิ่มก็จะมีเสาเสื้อนะครับยังมีน็อตอีกก็ยังไม่ได้หยิบมานะฮะแล้วก็มี oil jet นะครับสปริงวาล์วนะครับแล้วก็ข้อเหวี่ยงนี่ข้อเหวี่ยง S&S รับประกันเลยว่าลื่นขึ้นแน่นอนนะครับข้อเหวี่ยงใหม่ นะครับแล้วก็รถเขาเปลี่ยน cam มาแล้วใช้ S&S อยู่แล้วครับก็ใช้ cam เดิมปั๊มเพจเดิมนะครับก็อย่าติดตามกันนะครับกับโปรเจกต์คันนี้ว่า เสร็จแล้วเสียงมันจะโหดแค่ไหนแรงแค่ไหนนะครับ ก็อัพจาก103ขึ้นมาเป็น110นะครับจาก 1,680 นะครับขึ้นเป็น 1,803 ซีซีนะครับก็ฝากติดตามกันนะ สำหรับคันนี้นะครับวันนั้นที่เรามาเปิดกันไว้นะครับว่าอัพ110นี่วันนี้ใกล้เสร็จแล้ว ดูครับ S&S เท่านั้นที่ใช้ในการเดินทาง นี่ครับนี่ S&S นะครับ110 cubic ก็เดี๋ยวใกล้เสร็จแล้วนะเดี๋ยวมาดูกันว่าเสียงจะโหดยังไง แล้วก็จะวิ่งได้ แรงแค่ไหนมาออกมากี่ม้าเดี๋ยวติดตามกันครับ คันนี้อัพจาก103 cubic นะครับเป็น110 cubic รถคันนี้เลือกใช้ S&S ทั้งคันเลยนะครับคันนี้นะครับจะมียันข้อเหวี่ยงเลยนะครับนี่เบิกให้ยันข้อเหวี่ยงเลย S&S มาหมดเลยนะครับข้อเหวี่ยงเสื้อลูก cam ปั๊มเพจ push rod lifter ตัวประคองนะครับ ก็เต็มสูบเต็มระบบนะครับ oil jet สปริงวาล์ว นะครับ เสาเสื้อเอยอะไรทุกอย่าง S&S หมดในเครื่องตอนนี้นะครับประกอบเสร็จแล้วนะครับ test เสร็จแล้วมาก110นะครับแล้วเดี๋ยวเราชมกันว่า จูนออกมาแล้วนะครับจะวิ่งดีแค่ไหนได้กี่ม้าอะไรยังไงเดี๋ยวติดตามชมกันครับไปลุยกันครับเรา คือ อย่าง S&S เนี่ยครับเขาจะเคลมไว้นะครับว่า นี่ครับท่านผู้ชม เห็นไหมฮะรถสต็อกเนี่ย เดี๋ยวผมขึ้นกราฟให้ดูดีกว่านะครับรถสต็อกเนี่ย72นะครับ.95แต่แรงม้าที่ได้มาเพิ่มเนี่ยอยู่ที่ 101.39 นะครับ torque 118 นะครับที่ S&S บริษัท S&S เขาเคลมไว้นะครับ ซึ่งเราเนี่ยทำออกมาจูนออกมาเนี่ย ก็อยู่ที่ 101 แรงม้าเหมือนกันครับ torque นะครับ 154 นะครับ ซึ่ง dyno ของเราเนี่ย ค่าแรงม้าเนี่ยตรงเป๊ะกับเมืองนอกเลยนะครับ S&S เคลมไว้ 110 เรา100 101 ไม่ใช่ 110 โทษที101 เราก็ได้ 101 นะครับ ฝรั่งเคลมไว้เท่านี้เราก็ได้เท่านี้จะมากกว่านี้ก็ได้นะครับแต่ว่าอันนี้เราคือเอาแบบว่าใช้ชีวิตประจำวันขับ หลังถนนสนุกนะครับปื๊ดปาร์ตก็ได้ซิ่งก็ได้นะครับก็ จบไปคันนะครับขอบคุณลูกค้าจากอุตรดิตถ์ด้วยนะครับที่ไว้วางใจเรา CFM นะครับก็ยังไงนะครับถ้าอยากจะได้ชุดอัพเครื่องแรงนี้อยากจะทำรถจบนะครับครบจบในที่เดียวแบบนี้นะครับต้องติดต่อที่เรา CFM นะครับเราติดต่อได้ที่ผมอาร์ตี้ครับ 0875932222 ครับหรือฝ่ายขาย CFM ทุกท่านนะครับเพราะเรื่อง S&S มันต้องเรา CFM เท่านั้นเพราะเราคือ S&S Thailand ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปหน้านะครับเราจะพามา ดูว่า มีอะไรมีรถคันไหนมาใส่อะไรอีกนะครับ เดี๋ยวเราก็จะทำคลิปให้ดูเรื่อยๆมีรถอะไรมาขายหรือมีอะไรมาให้ท่านผู้ชมได้ดูกัน ก็ติดตามกันไว้ถ้าท่านผู้ชมไม่ติดตามเนี่ยท่านผู้ชมจะไม่ได้เห็นนะครับ จะไม่เห็นในสิ่งที่ว่าเรามีอะไรบ้าง เราจะลงอะไรอีกนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นะครับกดทุกช่องทางให้เราด้วยนะครับรถสวยรถถูกรถดี CFM เท่านั้นนะครับ เรื่องฮาร์เลย์ต้อง CFM Suphanburi เท่านั้นยังไงก็ไปแล้วครับ วันนี้อย่าไปซิ่งต่อก่อนนะครับ ฝากไว้ด้วยนะจ้าไปแล้วจ้าสวัสดีครับ